ทางออกหรือตัวช่วยที่ดีสำหรับคนที่มีอาการปวดนะครับ ใครที่มีการปวดฝ่าเท้า ปวดขา ปวดหลัง ปวดเอว ปวดบ่าไหล่เป็นออฟฟิศซินโดรม ปวดเมื่อยเรื้อรังนะครับ หรือปวดชั่วครั้งชั่วคราวก็ใช้ได้ และที่สำคัญ ใครที่ต้องการใช้ในเรื่องของการกายภาพบำบัดตัวช่วยที่ดีก็คือตัวนี้ครับผม เก้าอี้มหัศจรรย์คุณตาแสวงบุญชัยเดชครับ แท่นยืนยืดเส้นคลายเส้น ใช้ยืนแก้อาการเพียงแค่วันละ 2-3 ครั้ง ครั้งละ 5-15 นาที เท่าที่ร่างกายเราไหวและเรามีเวลานะครับ เก้าอี้มหัศจรรย์คุณตาแสวงเนี่ยจำหน่ายมาแล้ว 30 ปีนะครับ ได้รับการรับรองนะทางการแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคใช้ในเรื่องของการกายภาพบำบัดนะตัวนี้เลย ตัวที่กลางอยู่นะครับเป็นรุ่นมาตรฐานรุ่นดั้งเดิมรับน้ำหนักได้100กิโลแล้วก็ตัวข้างล่างตัวนี้เป็นรุ่นหนาพิเศษนะครับรับน้ำหนักได้200กิโลตัวเนื้อไม้เนี่ยหนากว่ากันเกือบเท่าตัวนะครับความหนาของตัวหนาเนี่ยอยู่ที่25 มิลนะครับตัวเนื้อไม้นะครับส่วนตัวมาตรฐานหนา 15-18 มิลนั่นเองอันนี้ตัวเก้าอี้มหัศจรรย์คุณตาแสวงปรับได้2ระดับถ้าของแท้นะจะปรับได้2ระดับและทั้ง2ระดับได้รับรองทางการแพทย์แบบนี้เลยนะครับปรับได้2ระดับแบบนี้นะครับและก็ใช้ง่ายและที่สำคัญคนไหนที่จะสั่งซื้อไปนะครับไม่ต้องกลัวว่าใช้ไม่เป็นสินค้าโอท็อปสินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านใช้ง่ายจะมีคู่มือให้แบบนี้และเคลือบกันน้ำอย่างดีเลยทำไมต้องเคลือบกันน้ำรู้ไหมครับเพราะว่าหลายคนนะใช้ไม่ได้ใช้แค่เดือน2เดือนใช้หลายปี3ปี5ปี10ปี15ปีนะและที่สำคัญคืออะไรไหมคู่มือหายนะครับแต่ของแท้ปัจจุบันนี้รุ่นปัจจุบันจะเป็นแบบเคลือบกันน้ำให้อย่างนี้เลยนะครับค่าไปเคลือบเองแผ่นละ30 40 50 บาทเนาะเราเคลือบไปให้ จะบอกรายละเอียดทั้งหมดวิธีการใช้นะครับการยืนวางฝ่าเท้าแบบไหนนะครับแบบนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็สแกนดูวิดีโอการใช้งานได้อีกแผ่นหนึ่งนะจะเป็นระดับกลางๆเพราะว่าหลายๆท่านได้เก้าอี้มหัศจรรย์ไปวางผิดนะวางคว่ำก็มียืนแล้วอันตรายมากๆนะครับพับไปแบบนี้กลางแบบนี้แบบนี้แต่ละ step step 1 step 2การยืนแบบนี้นะครับ ถ้าเรายืนตรงตามนี้ได้และเราทำท่านั่งคู่กันได้นะท่านั่งเนี่ยเหมาะสำหรับคนเนี่ยที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นปวดร้าวลงขาปวดสลักเพชรทำท่านั่งได้คู่มือจะส่งให้ตามนี้เลยไม่ต้องกลัวว่าใช้ไม่เป็นทุกคนใช้เป็นใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเด็กอายุ5ขวบขึ้นไปใช้ได้นะครับเสริมในเรื่องของบุคลิกด้วยผมจะลองยืนให้ดูนะตัวนี้นะครับตัวนี้เลยนะสีเขียวนะครับยืนแบบนี้วางฝ่าเท้ารูปตัววีแบบนี้ ยืนตรงแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะยืนตรงแล้วจะมีท่าปฏิบัติต่างๆเช่นท่าแกว่งมือคนไหนปวดบ่าไหล่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับแบบนี้เลยอย่างเงี้ยปวดหลัง เอามือเอากำปั้นกำอยู่ที่หลังแบบนี้นะครับแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาช้าๆนะครับไม่ต้องทำเร็วตามผมนะแต่ถ้าคนไหนเป็นรองช้ำก็ขึ้นไปยืนแบบนี้ครับสัก5วิ10วิเท่าที่เราไหวแล้วก็ลงมาพักสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ขึ้นไปยืนใหม่สัก10วินาทีหรือ15วินาทีหรือ5วินาทีเอาเท่าที่เราไหวฝืนนิดหน่อยนะครับแต่ทำแบบนี้ทำบ่อยๆหน่อยทำสัก10รอบ15รอบต่อ1ครั้งทำวันละ2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งก็ได้เท่าที่เราพอมีเวลาโอเคไหมครับนี่คือเก้าอี้มาจากคุณตาแสวงนะมีทั้งหมดนะครับตอนนี้3สีมีสีแดง สีดำนะครับแบบนี้เลยแล้วก็สีเขียวนะครับแล้วก็มี2ขนาดขนาดรุ่นมาตรฐานขนาดรุ่นหนาพิเศษนะครับแล้วแต่เหมาะสมแต่ละท่านว่าใช้น้ำหนักตัวมากหรือน้ำหนักตัวน้อยหรือใช้กันหลายๆคนก็อาจจะเอาตัวหนาพิเศษไปหรือคนต้องการความแข็งแรงมากกว่าปกติก็เอาตัวหนาไปอย่างตัวที่ผมยืนอยู่เป็นรุ่นมาตรฐานขนน้ำหนักแค่70กิโลก็ขึ้นไปยืนได้ปกติไม่มีหักหรือพังครับและที่สำคัญขอแนะนำนิดนึงว่าให้ใช้ในร่มนะครับเพราะว่าเป็นพรมและเป็นบานพับเป็นพรมและบานพับโดนน้ำบ่อยๆโดนน้ำนานๆหลายๆปีไม่ดีต่อการใช้งานนะใช้ในร่มนะครับแล้วก็พร้อมคู่มือแบบนี้ใช้ง่ายใครๆก็ใช้ได้ใครที่ปวดเมื่อยอยู่ใครที่มีอาการต่างๆที่ผมพูดไปเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเป็นรองช้ำปวดร้าวลงขานะครับออฟฟิศซินโดรมปวดเรื้อรังมาหลายปีแล้วเป็นรองช้ำต่างๆใช้เก้าอี้หมอจันช่วยได้เป็นการกายภาพบำบัดเบื้องต้นเป็นการยืดเส้นคลายเส้นช่วยให้ระบบเลือดเราไหลเวียนได้ดีด้วยนะครับใช้ง่ายใครๆก็ใช้ได้นะผมยืนไปพูดไปแล้วกันแบบนี้นะครับใครที่มีอยู่ดูวิดีโอนี้แล้วหรือเคยใช้ฝากรีวิวฝากแนะนำกันด้วยนะครับว่าใช้แล้วมันดียังไงมันดีจริงๆไหมนะครับที่สำคัญเราจำหน่ายมาแล้วหลายปีนะเกือบ30ปีและมีให้ใช้ตามโรงพยาบาลตามแผนกกายภาพบำบัดหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นตามวัดเราถวายให้เกือบ100วัดแล้วนะครับแต่ระวังของปลอมนิดนึงนะครับของปลอมมีกระจายเต็มพื้นที่เลยเนาะถ้าสินค้ามันใช้ดีใครๆก็ทำได้อะไรเงี้ยก็อยากจะมีของปลอมเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแนะนำว่าให้ใช้ของแท้ของแท้จะเป็นคู่มือแบบนี้นะครับ คู่มือแบบนี้มีชื่อนายแพทย์รับรองเลยนี่คือของแท้นะครับและก็ส่งตรงถึงบริษัทเก้าอี้มหัศจรรย์เป็นผู้ส่งนะผู้ส่งคือบริษัทเก้าอี้มหัศจรรย์จำกัดนะครับเก้าอี้มหัศจรรย์จำกัดนะครับเป็นเจ้าของสินค้าผู้จัดส่งมีเก็บเงินปลายทางคนไหนสนใจสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางสั่งซื้อได้เลยนะครับราคาใต้นี้เลยนะสามารถที่กดสั่งซื้อแล้วรอรับสินค้าไปใช้ได้เลยนะครับเป็นของขวัญที่ดีให้กับคนที่เรารักด้วยรักสุขภาพนะครับรักอนาคตและรักชีวิตอย่าลืมใช้เก้าอี้มหัศจรรย์คุณตาแสวงฝากรีวิวด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะ